ช่วงนี้จะพาไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลาบ้านเราคุณผู้ชมไปที่ สะบ้าย้อยกันที่บ้านแลแบงพื้นที่หมู่ที่1ค่ะซึ่งตอนนี้นี่มี 20 ครัวเรือนที่จะต้องอพยพออกไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างจะสูงแล้วนะคะโดยภาพรวมของสงขลาตอนนี้ก็เรียกว่าถูกน้ำท่วมแล้วอย่างน้อย 4 อำเภอประสบวาตภัยไป 5 อำเภอแล้วก็บ้านเสียหายไป 200 หลังคาเรือนค่ะ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีฝนตกสะสมต่อเนื่องกันมา 4 วันคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้หลายอำเภอได้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านแล้วในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะที่บ้านแลแบงหมู่ 1 ตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะได้ถูกน้ำจากเทือกเขาสันกาลาคีรีรอยต่ออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลากับอำเภอกาบังจังหวัดยะลาไหลเข้าท่วมหมู่บ้านระดับน้ำก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้อพยพชาวบ้านออกจากหมู่บ้านแล้วอย่างน้อยตอนนี้ 20 ครัวเรือนเนื่องจากว่าบ้านถูกน้ำท่วมโดยมีพันโทปัญจพลทรัพย์บวรผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ 31 กองพันทหารราบที่ 15 พร้อมทหารหน่วยเฉพาะกิจสงขลาฝ่ายปกครองสะบ้าย้อยลุยน้ำละค่ะนำบรรทุกทหารนำรถเข้าไปรวมถึงรถกระบะเข้าไปขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านออกไปที่ศูนย์อพยพภายในสนามกีฬาเทศบาลตำบลท่าพระยาชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ โดยขณะนี้ภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลาทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาเองได้รับรายงานว่ามีน้ำท่วมแล้วอย่างน้อย 4 อำเภอก็คือที่อำเภอสะบ้าย้อยรัตภูมิบางกล่ำแล้วก็นาหม่อมค่ะรวมทั้งยังมีอีกหลายพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากวาตภัยอย่างเช่นที่อำเภอระโนดสทิงพระสิงหนครเทพาและอำเภอเมืองบ้านเรือนเสียหายไป 200 หลังคาเรือนนอกจากนี้พื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาก็เริ่มจะได้รับผลกระทบจากน้ำในทะเลสาบสงขลาหนุนเข้าท่วมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้หลายฝ่ายต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะคนละไม้คนละมืออันนี้ก็พี่ๆทหารลงไปช่วยขนของให้กับชาวบ้านกันก่อนแล้วค่ะเพราะว่า ถ้าปล่อยเอาไว้ระดับน้ำสูงมากขึ้นความเสียหายก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องขนย้ายข้าวของต่างๆรวมถึงประชาชนเองไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ